สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะพุ่นเห็ด พุ่น ครับอยู่พุ่น แม่นหมดเลยค่ะ สิพากันต้อยเอาดีบ่นี่ พุ่น กล้องก็จักเป็นจั่งใดดอก พุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้องค่ะเห็นนำกันบ่คะ ขยายสุดแล้วพี่น้องค่ะ พุ่นพุ่น
มันมืด
เห็น
หาทางแจ้งก่อน
อยู่ดอกค่ะเบิ่งในแดงใจวายอยู่นั่น เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ โพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้ะ
ทางนี้มันมืดเด้อ
มีพี่มาตั้งพี่แจ้งเลยเธอ ทางนี้ชัดเจนเลยจ้ะ มาพี่น้องค่ะสิพาตั้งกล้องต้อยค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะเอา เบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะเต็มต้นเลยจ้า
เข้าไปต่อยเห็ดกันนะคะพี่น้องขาบัดนี้
ไปต้อยแล้วค่ะ
แต่ไม้มันสิอ่อนคือยายละว่าอยู่บ่
เฮ้ยบ่เสียเนาะปีกายนี่เขาต้อยคักแล้ว
งามให้เขาดู
งามใจแม่
โอ้ย
บ่ได้หอยมันอ่อน
อีตน YouTube แฟนคลับแน่ พี่น้อง เฮ้ยเบิ่งแบบไปเอาออกกันอันนี้
เป็นหยังดอก บ่ได้ยินไปฮอดพุ่นดอก
เป็นอย่างที่บ่ได้ยิน
<laughs> โอ้โอ้ดีนะมีต้นไม้น้อยๆให้พยุงไม้ซอยเนาะ จั่งซั้นมัน หนักเป็นตาหน่ายไม้ต่อย ช่อทั้งเทิงเลยเธอ
คอยลาป่วยเด้อพี่น้องเฮ็ดถอนนี้แล้วค่ะ
มา
2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อคือว่างอนข่อยนี่ อัน
หวานบ่พอ เดี๋ยวพยายามให้มันจะไปหาต้นไม้กัน
โอ้ยมีหยังเข้าในขาเนาะบัดนี้ พวนพวน น้องเอ้ยไปเก็บพี่น้องเอ้ย เบิ่งท่าถังนะคะ ท่าถัง เป็นม่วงพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวซ้อมหมองนี้ดู ซ้อมยายกล้องยาย ได้ยาย มันอยากมืดอยู่พี่น้องพาเดี๋ยวมาแต่ดึก ฟ้าไม่แจ้งไม่สว่างมื้อนี้ ฟ้ามืดอึมครึม แต่ดีแล้วฝนบ่ตก เอาเปลี่ยนบ่ยาย เปลี่ยนเดี๋ยวเอาเด้ออย่าไปมักอย่าไป นั้นกับมันเด้ ยาย เศร้าเมื่อยซะก่อน
บ่ได้เมื่อย
มันสิกองอบหวบลงมาได้สิได้เก็บหยังฮะ พักแล้วก็สิไปเปลี่ยน กล้องเข้าไป มัน มีก่อน ไปเปลี่ยนให้ ย้ำมาตีฝรั่งว่ะ ได้นี่ไป ได้มุมก่อนนะคะหามุมที่ได้อยู่ มาพี่น้อง เก็บนางลมเด้อพี่น้องเด้อค่อยไปทำกันเด้อพี่น้อง สุเจ้าเบิ่งอยู่นี่แหละมา
เพราะว่ามันต้องตัดออกว่ะ
เดี๋ยวเอาทั้งทึงให้มันชะ โอ้ย
<laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นว่าซ่านน่ะ
หยุด
ว่าซ่านเพิ่นว่าหายาดมกัน <laughs> อ้วนตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะลงมางามหลาย
มันบ่แม่นหาแหย่ไข่มดแดงเลยนี่ค่ะ แหย่เห็ด
<laughs>
<laughs> ไปหาแหย่เห็ดนางรม
เสียงดมยาเด้อเสียงดมยา ติดยาดม
ขึ้น สิพาไปแหย่เห็ดนางรม นั่น อันนี้เนาะจังหวะ แบบนี้ก็ยังว่า อ๋อ
เอาทั้งเทิงก่อน ทั้งเทิงก่อนมันยาวไหมมันยาวมันเฮ็ดยากคันมาสั่วต่ำ
เอามันสมองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พลังงาน เริ่มจะหมดหายไป
<laughs> พอแบกไม้ต่อยเห็ดว่าติ พวนพวนพวนคุณนายสวะปัวปัวพี่น้องค่ะ สวะปัวปัวลงมาแล้ว ที่ยายตาสวะค่ะ
โอ้ยทางที่มันอ่อน หนีบคักเนาะยายเจ้า
เออ
ข่อยยังไว้หนีบใส่ขาคักเจ้าเลยยายเอ้ย
ง่ายบ่หนีบมันก็อันหลุยออกนะ
พุขึ้นไปเลยเนาะเอาทั้งใดดันยาย
เออ อย่าเว้าให้กันหัวติล่ะ
เบิ่งท่าพี่น้อง ค่อยว่าหนีบคักหนีบแน่
หัว
พูด ยาย เอาอะไรดันคะน่ะ
เอาขากับมือค่ะ
เอาขาดัน เบิ่งพี่น้อง
พวน
ลุกเข่าล่องเข่าลอยคักขนาดเลย
มันจะมีแหงเนาะ
คักเนาะ
พวน
คักมันหยังปวดปวดผัดผัดเลยลุกขึ้นแต่ละเทื่อพี่น้อง ปวดปวดเพิ่นว่า
พวน
เพิ่นมีแฮงเพิ่น
เอื้อ
ได้เฮ็ด มีแฮงได้เฮ็ดดังพวดพวด
เอื้อ พวน เฮ้ย
มันบ่แห้งบ่เที่ยวนี้โอ้ยหรือว่ามันเสร็จแล้ว พี่น้องมีการช่วยผัดว่าเฮ้ยผัดว่า
โอ้ย
คุณน่าพี่น้อง
โอ้ยลุย
ยายเฮ็ดออกบ่
เห็ดลุย
เฮ็ดลุย โอ้ยมีแฮงบ่ยายได้เฮ็ดบ่
เอ้ย
ยายจ๋าเรามีแฮงเราได้เฮ็ดพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยลุยปุด เอาไหมเอาไหมลุย เอ้า
เบิ่งเด้อขอยไปเอาบรรยากาศข้างหลังยายตาก่อนแล้วคือคักแค่ทาแล้วสั่ง พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง
มาหากันหัวมันก็เหมิดแหงด้วย
พี่น้อง ทางต่อจ้ะ เบิ่งเห็ดนะพี่น้องบ่ได้เบิ่งท่าทาง ไม้น่ะก็หนักกว่าไม้พี่น้องเอ้ยเห็ดมันอยู่สูงกว่านี้ เต็มหมดหล่นลงมาพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิไปเก็บเห็ดซอยยายตา พี่น้อง ยังเป็นล้อมต้นอยู่พี่น้องเอ้ยเอาได้ก็ซ้ำเอาหั่นล่ะพี่น้องเอาบ่ได้ก็คือบ่ได้เอา
เอาบ่ได้สิไปเอาวังได้
มาค่อยสิไปทางย้ายบัดนี้พักเจ้า เปลี่ยนเดี๋ยวพี่น้อง ท่าทางค่อยนี่อาจสิไม่สวยงามคือท่ายายตาเด้อ ค่อยฮะปานแย่ไข่มดแดงก็เฮ็ดยายตาแล้วจับอาจับอาแล้วได้แล้วอื้ออาอื้ออา อยู่ดอก มาค่อยบาดนี้ยาย
โอ้
ค่อยมักตะแคงพี่น้อง
ย พุ่น
ค่อยมักทั้งแบบตะแคง
บินหลาย ทางเฮ็ด
ทางเฮ็ดตะแคง นี่ตะแคงแบบนี้เลยนี่เห็นบ่ค่อยนี่ เอาบ่จกไว้บ่อันนี้
จงไว้ไปเอาทางพุ่นปะ เอาซ้ำได้ล่ะ พอดีอ่อนๆเลยพี่น้องค่ะบ่คันได้แก่ ขนาดฮอดเดือนหน้านี่แม่นเหลืองเลยค่ะ แก่เลย แก่แล้วแก่เลยล่ะ
มาเฮา จัดการเด้อค่ะเก็บกันพี่น้อง ทางแล้วก็เก็บแล้วก็ทาง
เป็นไงค่ะ
งามพี่น้อง
งามเลย
นี่
สวยๆเลยจ้ะ เอาไปลักเก็บเห็ดหูหนูมาทางได้
ฝั่งหนึ่งค่ะดิ
ติ
เจ้าหาไม้ทางไม้นี่
โอ้ฟังคอยไปหาไม้คันลาวก่อนติ หาไม้ถังปัดว่าโอ้ยไทยนครพนมไม้ถัง
ค่อยเป็นไทยเนาะนครพนม
โอ้ยเกือบแล้วนี่เกือบตาค่อย
โอ้ย พี่น้องเอาเบิ่งเฮ็ดเอาพี่น้อง
เนี่ยค่ะ เอาคุณนายอ่ะ
ปกเลยเหรอเนาะ
ปกละ
พี่น้อง
คุณนะมึงเนี่ยค่ะ งามงามจ้ะเอารถ
บ่มอง
ไปพวก
พี่น้อง
เอืออาอยู่ตอนต้อยก็เพราะตอนต้อยตอนเก็บก็เพราะตอนเก็บ
ทางเอื้อ
มันได้ก้มเด้ป่ะนี่ขาท้องเด้ป่ะนี่ มันขาต้นไม้เด้ อ่ะคุณนายตามมาใส่ ส่วนขาวเดียวได้เต็มตา คุณนกเราแซวตัวเอิ้นเฮาฟังไปเก็บเห็ดดำ อันตัวเอิ้นเฮาได้หลอนเธอคุณนกว่า คำสุภาษิตคำเพิงเพยที่ว่า อันคันเข้าป่าคันคนฮ้องอย่าเหอใช้กับยายตาไม่ได้เพิ่นว่า บ่แล้วย่านหมู่หลงป่าซั่นดอกว่า ย่านหมู่ย่านซั่นดอก ฟ้าวเหอไว้ก็เสียงแล้วว่ะ
ไปเหยเธอบ่เหย
เออเธอเอิ้นเฮาเฮาเลยฟ้าวเหอ ยายอันคุณนกเราเลย
บ่เหยข้อยก็เอิ้นนี่แหละ
อันคุณนกเราเลยว่าน่ะใช้กับยายตาไม่ได้ บ่ย้านเสียสมิงแต่ย้านหมู่หลงป่าเพิ่นว่า
คันบ่ขานข้อยก็สิเอิ้นอยู่หั่นล่ะเพราะว่าข้อยบ่ตีงคิงไปสิ <laughs> เราฮู้อยู่ดอกข้อยอยู่หม้องใด ตาก็ดี
ค่ะ ต่อยเห็ด
โอ้ย กระตานี่สิเอาอีกอยู่บ่ข้างน่ะเต็มกระตาละโอ้ยอันนี้ทางเปื่อยละอันนี้
เศร้าหาบฮับ
เอาข่อยสิลองเบิ่งเด้อพี่น้องอีกข้างหนึ่งเด้อ
ลองเบิ่ง
คันได้ก็ได้บ่ได้ก็เบิ่งแหน่พี่น้อง
งามงามจ้าเดี๋ยวสิลองทางเอ้ยโอ้ยขอยก็เลยทางน้ำไทยนครพนมสิลองแง่อีก ต้อยเออต้อยเว้าผิดต้อยค่ะต้อยอีก พี่น้องค่ะ อีกฝั่งนี่ต้อยบ่ได้ดอกไม้บ่ถึงสูงแฮงแล้วมันบ่มีตัวซอยบ่มีต้นไม้น้อยค้ำไม้ซอยเพราะว่าไม้ต้อยมันใหญ่ปวดแขน ปวดคอ ว้ายไม่พูดมากมันเจ็บคอคือว่าที่ ไม่พูดมากมันเจ็บคอคลิปนี้ก็ บ่งามปานใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันได้ต้อยเนาะค่ะเนาะบ่เห็นใกล้ก็เห็นในกระตาก็เอาค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสิเอาเห็ดเข้าไปให้ยายเฒ่าค่ะ
พี่น้องป้องไป
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเด้อค่ะเด้อ
จ้าบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย